สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับพ้อยท์ในช่อง Pointie Saruta อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ทุกคนพ้อยท์อยากจะมาให้กำลังใจทุกคนนะคะ ให้ผ่านอุปสรรคปัญหาทุกๆอย่างในช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะคะ คือมีหลายคนมากนะคะ ดี เอ็ม มา message มาหาพ้อยท์นะคะ บอกว่าดูคลิปของพ้อยท์แล้ว แล้วมีกำลังใจในการฮึดสู้ต่อต่อสู้ชีวิตต่อไปนะคะ เพราะว่ามันพ้อยท์ต้องบอกเลยว่าตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ที่แบบยากลำบากมากเลยนะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อนเลยเนาะ คือส่งผลทางด้านการเงินนะคะ ด้านปากท้องเนาะ ด้านสุขภาพจิตใจนะคะ ด้านการเปลี่ยนวิถีชีวิตอะไรต่างๆ แบบหลายอย่างมากเลยนะคะ คือพ้อยบอกเลยว่าคือพ้อยก็เป็นคนหนึ่งที่ที่เจอทุกอย่างเลยเหมือนกันนะทุกคน มันค่อนข้างยากสำหรับพ้อยมากเหมือนกันในในช่วงเวลาตอนนี้นะ อ่ะพ้อยยังพูดแบบมันยังมาถึงตอนนี้อยู่นะคะ แต่ว่ามันก็มีสามอย่างที่ว่าพ้อยยึดเอาไว้เลยนะทุกคน ยึดเอาไว้เลยว่า เออ มันจะทำให้พ้อยอะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้เราใช้ชีวิตแบบมีพลังมากขึ้นในแต่ละวันนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้พ้อยพ้อยบอกเลยว่าการใช้ชีวิตให้มีพลังในแต่ละวันอะสำคัญมาก ทุกคนถ้าเกิดสมมุติว่าเราปล่อยไปเรื่อยๆนะคะ ในในแต่ละวันอะเราก็เวลาก็ผ่านไปเลยอะแล้วมันแบบใช้ชีวิตแบบไร้จุดหมายทุกอย่างมันมันก็จะค่อยๆพลังเราก็จะอ่อนลงไปเรื่อยๆ มันก็จะเริ่มเกิดความท้ออะไรต่างๆนะคะ บั่นทอนในชีวิตต่างๆเนาะ พ้อยก็เลยต้องสุดท้ายแล้วอ่ะมันสุดท้ายกลับมามันก็ต้องมากลับมาใช้ชีวิตให้มันมีพลังเนาะ แต่ว่าจะทำยังไงนะคะ สำหรับพ้อยนะคะก็มีสามอย่างที่พ้อยยึดถือแล้วก็ใช้ในช่วงเวลานี้นะคะ พ้อยจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ข้อหนึ่งเลยนะคะคือความเชื่อนะคะทุกคน ทุกคนจะต้องมีความเชื่อก่อน เชื่อแบบอย่างชัดเจน เห็นภาพชัด มีความมั่นใจนะคะว่ามันจะเกิดขึ้นแน่ๆ คือเรื่องราวที่ดี ชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองนะคะ หลังจากนี้นะคะ ตอนนี้มันอาจจะเป็นแค่ short term นะคะทุกคน เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแบบชั่วคราวอะ เราต้องรู้เลยว่าตรงเนี้ยมันคือความชั่วคราวนะคะ แล้วเราเชื่อว่าหลังจากเนี้ยชีวิตเราอะดีขึ้นแน่นอนนะคะ คือเราเห็นภาพชัดอะ ตอนนี้พลอยเห็นพยายามแบบคิดภาพชัดตัวเองเชื่อมากๆนะคะ พลอยเชื่อมั่นล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วมันจะดีขึ้นกว่านี้มากๆเลยนะคะ ข้อที่สองนะคะ คือความหวังนะคะ คือความหวังคืออะไร ความหวังมันเป็นความชุ่มชื่นในหัวใจอะทุกคน คือเราเราไปด้วยความเชื่อโอเค เรามั่นใจมาก เราทั้งเห็นภาพ เราทั้งใช้สมอง เรามั่นใจใช่ไหมคะ แต่ความหวังมันเป็นเหมือนแบบน้ำหล่อเลี้ยงอะ ให้มันแบบชุ่มชื่นกระกระชุ่มกระชวยขึ้นมาว่าเฮ้ยมันมีขึ้นแน่ๆเห็นแบบแสงสว่างเรืองรอง เราเรามีความหวังกับกับ ชีวิตเราในอนาคตมีความหวังที่จะได้ใช้ชีวิตเราในอนาคตแบบที่มันจะดีขึ้นกว่านี้มากๆอ่ะเออทุกคนเมื่อเมื่อแบบมีความหวังแล้วใช่ไหมคะคือคือทุกอย่างมันจะทำให้เราเริ่มแบบเออเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นจากภายในนะคะว่าเฮ้ย มันทุกคนลองลองไปไปนำไปปรับใช้ดูได้นะมันจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยโอเคเราเชื่อแล้วว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะคะเรื่องที่ดีงามหลังจากเหตุการณ์นี้นะแล้วก็เรามีความหวังด้วยเฮ้ยมันมันเกิดขึ้นอย่างสวยงามแน่นอนนะคะแล้วก็เราจะ ไปถึงตรงนั้นได้ยังไงสุดท้ายแล้วนะคะเราต้องมีศรัทธานะคะมีความศรัทธา ในทุกๆอย่างที่เราเคยทำมาในอดีตนะคะคือความดีการที่เราช่วยเหลือคนอื่นบุญต่างๆนะคะแบบทุกอย่างเราจะต้องมีศรัทธาในสิ่งที่เราเรารู้อะว่าเราทำนะคะแต่ว่าเรายังไม่เห็นภาพนั้นยังไม่เห็นอะไรเงี้ยเราต้องมีศรัทธาว่าเฮ้ยมันใช่แน่ๆแล้วศรัทธาในความดีความอะไรต่างๆที่เราเคยทำมาในอดีตนะคะว่ามันจะเป็นยานพาหนะพาเราไปให้ไปถึงตรงนั้นนะคะถ้าเกิดตอนนี้ใครยังไม่ได้เริ่มไม่ได้ทำความดีอะไรเยอะแยะพลอยบอกเลยนะว่ามันช่วยมากๆตอนนี้เราเริ่มเริ่มทำความดีเริ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่ามันจะเป็นการสร้างความศรัทธาให้เราด้วยใช้ศรัทธาในความดีในความบุญในบุญต่างๆนะคะเพื่อให้เราไปถึงจุดมุ่งหมายตรงนั้นอะได้อย่างได้แบบ ไม่ตอนเนี้ยไม่หายไปก่อนอะ <laughs> ไม่แบบล้มหายไปไปไปก่อนนะคะคือพลอยจะบอกทุกคนเลยว่าเฮ้ยต้องสู้สู้ไปให้ถึงวันนั้นนะทุกคนมันมันมันถึงแน่นอนนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนั้นเราจะมาแบบเฮฮาปาร์ตี้ร่าเริงด้วยกันเนาะในในวันนั้นนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะพลอยหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะทุกคนว่าทุกคนจะกลับไปใช้ชีวิตนะคะอย่างมีกำลังใจนะแล้วก็ใช้ชีวิตแบบมีพลังในในทุกๆวันนะคะเพื่อให้ทุกวันนี้ที่เราดำเนินชีวิตของเราไปอ่ะมีความหมายเนาะแล้วก็ไปถึงจุดนั้นให้ได้นะคะเดี๋ยวมาเจอกับพลอยใหม่ในคลิปหน้านะคะใครมีคำถามอยากคุยอะไรกับพลอยเนาะก็ส่งมาได้เลยนะคะเดี๋ยวพลอยตอบคำถามให้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ